สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และเรื่องที่ผมจะมาพิสูจน์ในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่ครับ ตะปูขึ้นสนิมนะครับ คือถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่ตลอดจะรู้นะครับว่าผมเคยทำวิดีโอหนึ่งนะครับ เป็นเอาตะปูขึ้นสนิมเนี่ยไปแช่ในน้ำโค้กนะครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับผมแช่ไว้หนึ่งชั่วโมง และผลที่ได้ออกมาก็คือมันก็พอสนิมหลุดลอกออกบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่มากเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยดูคลิปวิดีโอตะปูสนิมแช่ในโค้กหนึ่งชั่วโมงเป็นยังไง คลิกดูได้ที่มุมขวาบนเลยนะครับ หรือว่าในกรอบที่ผมให้ไว้เลยนะครับ เข้าไปลองดูนะครับว่าเป็นยังไง แล้วค่อยกลับมาดูวิดีโอนี้ใหม่อีกทีนะครับ แต่ในการพิสูจน์ของผมในวันนี้นะครับ ผมหวังผลอะไรที่มันมากกว่าเดิมนะครับ โดยผมไปหาวัตถุดิบที่จะเอามาแช่ตะปูที่ขึ้นสนิมเนี่ยเพิ่มมากกว่าเดิมอีกสามอย่าง คือเป็นทั้งหมดสี่อย่างนะครับ และเพิ่มระยะเวลาในการแช่เป็นหนึ่งวันเต็มๆนะครับ หวังว่าสนิมมันจะหายหมดจนตะปูกลับมาใหม่เลยนะครับ วัตถุดิบที่ผมจะเอามาแช่ตะปูมีอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือหน้าตาของวัตถุดิบทั้งสี่อย่างที่ผมจะนำมาแช่ตะปูที่ขึ้นสนิมในวันนี้นะครับ มาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ อันแรกนะครับก็คือโซดาครับ อันที่สองน้ำส้มสายชูครับ อันที่สามน้ำอัดลมครับ คืออันที่แล้วคือผมวิดีโอที่แล้วผมทำมันเป็นโค้กนะครับ แต่ผมเบื่อครับ อะไรๆก็โค้กคุณทำก็โค้กคุณทำก็โค้ก ผมเบื่อผมเปลี่ยนเป็นน้ำเขียวบ้างครับ เพราะส่วนตัวผมชอบกินน้ำเขียวนะครับ อันต่อไปครับเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับอืมคือของทั้งสี่อย่างเนี่ยความคิดส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดปฏิกิริยาอะไรต่อสนิมได้นะครับ คือถ้าเอามาแช่น้ำเปล่าหรือแช่ครีมอาบน้ำอะไรอย่างนี้อาจจะไม่เห็นผลนะครับ ผมคัดเลือกที่มันน่าจะส่งผลต่อตะปูขึ้นสนิมนะครับ ก็ได้ทั้งสี่อย่างนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆเห็นของทั้งสี่อย่างแล้วก็ลองคิดในใจดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงครับ โดยการทดลองของผมนะครับ ผมจะเอาตะปูเนี่ยแช่ลงในของทั้งสี่อย่างนะครับ แล้วทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันนะครับ ว่าสนิมมันจะหายไปจากตะปูหรือเปล่านะครับ และนี่ครับพระเอกของเราครับ นี่ตะปูได้มาเยอะมากครับ ผมก็หาเก็บเอาตามข้างฝาบ้านบ้างตามกองไม้ที่เขาทิ้งไว้ข้างถนนนะครับ ผมเอาอีกปลายอีกด้านหนึ่งของค้อนไปแงะมานะครับ ได้เยอะเท่านี้นะครับ อืมเพื่อเอามาใช้ในการทดลองให้เพื่อนๆนะครับ ก็เหนื่อยพอสมควรเลยนะครับ เอาครับมา นี่ครับพระเอกของเราวางก่อนสี่อัน อืม อ่า อืมเดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ มาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆมาครับเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับอ่าเริ่มอันแรกโซดาก่อนนะครับเออผมบอกก่อนนะครับทุกอย่างที่ผมเอามาเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเออน้ำอัดลมกินไปแล้วหรือโซดาเปิดไปแล้วใหม่ๆเลยนะครับอ่ามา อ่านี่นะครับ โซดา อ่าเสียงซ่าๆเลยครับ ต่อไปอันที่สองเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ อันต่อไปเป็นน้ำอัดลมนะครับ และอันสุดท้ายเนี่ยครับผมผมคิดว่ามันน่าจะได้ผลมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ นะครับ อ่า ก็เรียกได้ว่าสีสันสวยงามเชียวครับ นี่สีน้ำเงินสีเขียว ทีนี้เราจะเอาตะปูขึ้นสนิมใส่แล้วนะครับดูนะครับ อ่า อ่าทั้งสี่อันอ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ถึงปฏิกิริยาของมันตอนที่ใส่ลงไปแล้วนะครับ อันแรกก่อนเลยนะครับ ที่โซดาครับเห็นไหมครับ รอบๆตะปูมันเกิดเป็นฟองขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่ามันอาจจะกำลังกัดกร่อนสนิมอยู่ก็ได้นะครับ อันต่อไปน้ำส้มสายชูนะครับ นี่ครับ ก็พอมีฟองครับ แต่ว่าเล็กน้อยเท่านั้นครับ น้อยกว่าทางด้านโซดามากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ต่อไปน้ำอัดลมครับ นี่ครับคล้ายๆโซดาเลยครับอืมน่าจะเป็นเพราะมันก็ซ่าคล้ายๆโซดาอย่างนั้นนะครับ มันก็อาจเลยอาจจะทำปฏิกิริยา อาจจะกัดสนิมอยู่นะครับ อันต่อไปนี่ดิครับน่าแปลกครับ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ คือมันไม่เห็นฟองขึ้นที่ตัวตะปูนะครับ แต่ว่ามันเห็นเหมือนมีอะไรไม่รู้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำที่ผิวน้ำนะครับ ในกล้องนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ แต่จะเห็นว่าจะเป็นสารสีขาวๆนะครับลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะครับ อ่าโอเค อย่างที่เห็นนะครับ โซดาน้ำอัดลม และน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ดูมีอะไรมากกว่าเพื่อนนะครับ แต่มีน้ำส้มสายชูนะครับ ที่มันยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ทิ้งไว้หนึ่งคืนมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับ ยังไงผมจะทิ้งไว้หนึ่งวันนะครับ หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูพร้อมๆกันดีกว่าครับ ว่าสนิมมันจะหายไปหมดหรือเปล่านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับไอ้คลิปไข่เด้งดึง หรือว่าที่เอาไข่แช่ในน้ำส้มสายชูนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมถ่ายวันเดียวกันเลยนะครับ <laughs> คือผมไม่ว่างจริงๆนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ามันทิ้งไว้สองวันซะอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อผลที่อาจจะมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ อันนี้นะครับมาดูนะครับทั้งสี่อันนะครับ เรามาเริ่มดูที่ภายนอกของทั้งสี่อย่างกันก่อนเลยนะครับ ผมจะเริ่มอันแรกจากโซดานะครับ นี่นะครับดูนะครับ โซดาเห็นไหมครับ จากใสๆนะครับ กลายเป็นสีส้มนะครับ สีส้มสีของสนิมนะครับ ซึ่งก็คิดว่ามันน่าจะกัดจนสนิมออกมาท่วมน้ำเลยนะครับ นี่น้ำกลายเป็นสีส้มเลยนะครับ อันนี้มันอาจจะได้ผลมากที่สุดก็ได้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบตะปูออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับ เท่าที่ดูด้วยตาเปล่ามันก็ยังคงเป็นสีดำๆแดงๆสนิมอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะยังไม่เช็ดครับ เดี๋ยวผมค่อยเช็ดทีเดียว เดี๋ยวผมจะวางเรียงไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ต่อไปอันที่สองครับ น้ำส้มสายชูครับ ที่ก้นของแก้วนะครับ มันมีเหมือนตะกอนของสนิมตกลงไปนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะปฏิกิริยาของน้ำส้มสายชูเนี่ยแหละครับ แต่ดูที่ตัวสนิมแล้วมันยังคงเป็นสีแดงหนักกว่าไอ้ที่ของ soda อีกนะครับ เดี๋ยวหยิบออกมาดูดีกว่านะครับ อ่าเนี่ยครับ ครับ มันก็ยังคงเป็นรอยสนิมอยู่นะครับ ยังไม่หายเท่าไหร่ เดี๋ยววางไว้อันที่สองก่อนนะครับ ที่ผมวางไว้นี่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองเอาผ้าเช็ดดูนะครับ ว่ามันจะสามารถถูออกหรือไม่นะครับ ต่อไปอันที่สามครับ น้ำอัดลมครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นน้ำเขียวนะครับ ดูใกล้ๆก่อนนะครับ เห็นอะไรไหมครับ มดครับ มด ผมพลาดจริงๆครับ ผมลืมเอาลอยน้ำไว้ครับ มดขึ้นเต็มเลยครับ โอ้ยเนี่ยครับ มีแต่มดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมหยิบตะปูออกมาดูดีกว่านะครับ นี่นะครับ มันก็เกลี้ยงในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ คิดว่าน้ำอัดลมกับ soda น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวลองค่อยลองเอาผ้าขัดดูแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ วางไว้อันที่สามนะครับ อันสุดท้ายนะครับ เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ดูนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ มันยังคงทำปฏิกิริยาอยู่เลยนะครับ ยังมีฟองฟู่ฟู่ฟู่ขึ้นมาเลยนะครับ นี่รู้ว่าทิ้งไว้นานๆนี่ตะปูจะหายไปเลยหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองหยิบออกมาดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมขอเตือนเพื่อนๆนะครับ อย่าเลียนแบบผมเด็ดขาดนะครับ ถ้าจะหยิบจากอะไรจากน้ำยาล้างห้องน้ำต้องเอาอะไรคีบนะครับ แต่ตอนนี้ผมขี้เกียจครับ เอานิ้วเลยครับ นี่นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างเกลี้ยงกว่าเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็ดทั้งสี่อันดูนะครับ แล้วเราลองมาดูกันว่าอะไรที่มันสามารถขจัดสนิมได้มากที่สุดนะครับ อันที่สี่ เริ่มจากอันแรกที่แช่ไว้ใน soda ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวจะมองไม่ชัด นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันยังคงแบบ มีสีแดงๆของสนิมอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะถูดูนะครับลองถู แล้วดูที่มันขัดออกนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าออกในระดับหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นสีเงินของตะปูกลับมาแล้วครับ สนิมจะเหลือติดค้างแค่ตรงส่วนที่มันมากๆก็แค่นั้นเองนะครับ ผมก็เรียกว่าได้ผลพอสมควรเลยนะครับ มาดูอันต่อไปดีกว่าครับ อันต่อไปอันที่สองนี่นะครับ เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรถึงเอาน้ำส้มสายชูมาแช่นะครับ แต่มันมีเหลือจากคลิปไข่คราวที่แล้วแหละครับ <laughs> ผมก็เลยเอามาใช้ดูนะครับ เผื่อมันจะได้ผลอะไรนะครับ เผื่อกรดอะซิติกมันจะกัดสนิมบ้างนะครับ ไม่ใช่กัดแต่เปลือกไข่นะครับ ถูออกมาแล้วครับ นี่ครับผลของมันนะครับ ดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับ ถือว่าได้ผลพอสมควรเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตะปูเนี่ยกลับมาใหม่พอสมควรเลยนะครับ ถือว่าเทียบเท่ากับโซดาเมื่อตะกี้เลยนะครับนี่ครับ ได้อยู่ครับ ไปต่อดีกว่าครับอันที่สามดีกว่าครับ ต่อไปน้ำอัดลมนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ดูให้ดูก่อนที่จะ ขูนะครับ เห็นไหมครับ ยังมีมดเกาะอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับ มดไม่เกี่ยว มดไม่เกี่ยวออกไป เนี่ยครับ เหมือนว่าสนิมมันจับตัวเป็นก้อนด้านนอกหรือเปล่านี่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมลองถูออกให้หมดก่อนดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับโซดามากๆเลยนะครับ คือมันก็ผมคิดว่าบางจุดที่สนิมมันเกาะแน่นมากๆ มันคงไม่มีอะไรที่จะขจัดมันได้แล้วนะครับ มันก็คงได้ระดับนี้ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆแล้วนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายครับ อันตัวความหวังของผมเลยครับ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ เช่นเหมือนเคยนะครับที่ผมบอกเพื่อนๆนี่ห้ามจับเด็ดขาดครับ น้ำยาล้างห้องน้ำมันอันตรายมากๆนะครับ อ๋อผมลืมลืมดูใกล้ๆนี่นะครับ โอ้ผมพบความเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ ผมจะเทียบให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ส่วนอันนี้ครับ อันที่มาวางทีหลังนี่นะครับ คือน้ำอัดลมครับ เพื่อนๆดูที่หัวของตะปูดิครับ เห็นไหมครับ ตะปูธรรมดาเป็นหัวแบบนี้นะครับ แต่ที่แช่น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ดูนะครับ มันถูกกัดกร่อนไปเลยครับ โอ้โห เรียกได้ว่า มันไม่ได้กัดแค่สนิมครับ มันกัดดันลงไปในตะปูเลยครับ ตะปูนี่ โอ้โห แช่ไว้นานอีกหน่อยนี่น่าจะหายจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาถูก่อนดีกว่านะครับ นี่ครับ เหมือนว่าผิวชั้นนอกของตะปูมันหายไปเลยครับ รู้สึกครับ มันเรียบๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ น่า มันน่ากลัวมากครับสำหรับน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ นี่ครับทั้งสี่อันของมัน เป็นยังไงกันบ้างครับ กับผลการทดลองเอาตะปูขึ้นสนิมไปแช่ในน้ำทั้งสี่อย่างนี่นะครับ ผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ ว่าทั้งโซดา น้ำส้มสายชูและน้ำอัดลมนะครับ ได้ผลใกล้เคียงกันนะครับ คือสามารถกัดกร่อนสนิมออกได้ในระดับหนึ่งนะครับ มันไม่ถึงกับว่ากลับมาเหมือนใหม่เหมือนเดิมนะครับ ยังพอมีสีแดงๆและสีของสนิมติดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่ามันใหม่ขึ้นพอสมควรนะครับส่วนน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยครับได้ผลที่เกินคาดมากๆนะครับ เพราะมันไม่ได้กัดกร่อนแค่สนิมนะครับ กัดไปยันตัวตะปูเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยตะปูมันจะหายไปเลยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ยังไงผมอาจจะต้องทำอีกคลิปวิดีโอหนึ่งก็ได้นะครับ น่าจะแช่ตะปูทิ้งไว้สักปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่ขึ้นสนิมและอยากจะกำจัดมันทิ้งก็เอาไปดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ ทั้งสี่อย่างนี้เพื่อนๆอยากจะเลือกอะไรไปแช่ก็ได้เลยครับ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับน้ำยาล้างห้องน้ำเพราะสิ่งของนั้นอาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมมาทำคลิปพิสูจน์แบบนี้อีก ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ ผมจะคัดเลือกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบนี้อีกนะครับ ส่วนใครที่ชอบการทดลองแบบนี้ก็เข้าไปดูใน playlist รายการพิสูจน์ได้เลยนะครับ เป็นเรื่องที่ผมพิสูจน์มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีอยู่หลายสิบวิดีโอนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็ไปดู และอันไหนที่ผมยังไม่ทำก็คอมเมนต์มาบอกให้ผมทำก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับ ประโยคที่ผมเน้นย้ำกับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอพิสูจน์ของผมนั่นก็คือ สิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่น มันไม่เก่งเท่าเห็นด้วยตาตัวเองหรอกนะครับ แบบอย่างนี้ยนะครับ โอ้ยแสบมือน้ำยาล้างห้องน้ำ แล้ววันนี้ก็พิเศษนิดนึงนะครับ ผมมีแฟนเพจดีๆมาแนะนำนะครับ เป็นแฟนเพจที่แฟนคลับของผมคนหนึ่งเป็นคนทำขึ้นมาเองนะครับ นั่นก็คือเพจนี้ครับ เพจทำดีสร้างภาพนะครับ ก็เป็นเพจที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเข้ามาร่วมกันทำความดี โดยไม่ต้องอายใครหรือกลัวว่าใครจะหาว่าสร้างภาพนะครับ ก็เป็นเพจที่ทำแต่เรื่องดีๆในสังคมนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เพจทำดีสร้างภาพครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอของผมหรือชอบการทดลองอะไรที่มันเพี้ยนๆแปลกๆประหลาดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง YouTube Channel ห้าห้าห้า Infinity เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดไปกับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ผมลงคลิปวิดีโอใหม่ทุกวันเว้นวันเลยนะครับ สวัสดีครับ โอ้ยแสบ